เอาละเอาละสวัสดีเพื่อนที่รักทุกคนวันนี้มาอยู่กับผมแบงค์กับเกม NFT Ragnarok Monster World ก็เลยคลิปนี้ไม่ได้เป็นการแนะนำผู้ลงทุนเป็นคลิปเพียงรีวิวนะเพื่อนกลับมาแล้วสำหรับเกมฟรีในมือถือที่ทุกคนสามารถเล่นกันได้ ใน chain ตัวของ Ronin Wallet วันนี้ผมจะพาเพื่อนมาดูในเรื่องของรีวิวเกมนะครับส่วนตัวผมก็ไม่เคยเล่นนะครับตัวของ beta เลยวันนี้เดี๋ยวเรามาจะลองเล่นกันเลยนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดได้นะครับผ่าน Google Play หรือตัวของ App Store นะครับสะดวกแบบไหนก็ดาวน์โหลดแบบนั้นเลยนะก็สำหรับตัวของ Ragnarok Monster จริงๆเขาเรียกว่า RMW ใช่ปะ RM ไหมผมไม่แน่ใจว่าตัวย่อเขาจะเรียกว่าอะไรนะ ROM ROMW อย่างนี้ปะนะครับก็อันนี้นะครับจะเป็นในตัวของ X นะเพื่อนๆนะก็จะเป็น Ragnarok Monster World นะครับอย่างที่ผมบอกไปว่าอยู่ในตัวของ Ronin นั่นเองนะก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าจับตามองในการหารายได้นะครับก็ช่วงนี้ก็เบื่อๆกันด้วยเนาะนะครับได้เกมเพิ่มมาก็ถือว่าดีนะในเรื่องของการหาเงินนะครับเกมนี้เป็นเกมแนวตั้งนะสำหรับใครที่ไม่ชอบเกมแนวตั้งนี่ผมว่าน่าจะไม่ชอบนะครับทำยังไงก็ไม่ชอบแต่ถ้าใครที่ชอบก็น่าจะชอบนะเพื่อนๆนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูในเกมเลยนะครับผมก็ได้ทำการเชื่อมต่ออะไรเรียบร้อยแล้วนะครับก็โอเคเป็นภาษาไทยด้วยนะครับเล่นง่ายตรงนี้ก็แนะนำว่าให้มันสอนดีกว่านะทุกคนนะอ่ะเดี๋ยวเราไปเล่นเลยนะครับ โอเคนะครับมันจะเป็นแบบว่า แนว ผมจำไม่ได้นะแนวนี้เขาเรียกว่าแนวไหน โอเค เอาการ์ดใส่เข้าเอาการ์ดวางนะครับตามแผน น่าจะมีเสียงเกมปะ ไม่รู้ว่าเสียงเกมเข้าไปหรือเปล่านะครับอัดไอตัวของ LD มันยังดีอยู่เนาะมันไม่เหมือนอัดในมือถือไงนะครับอันนี้ก็ ยังไม่ได้นะอันนี้สู้ก่อน มันต้องสอนเป็นขั้นตอนไปก่อนครับให้วางการ์ด อันนี้คือเรากดเฉยๆหรอไม่ต้องเลื่อนวางใช่ไหม อ๋อมันจริงๆมันต้องกดแล้ววางอย่างนี้ได้เนาะ จะดีมากไป ต่อหมี แบร์มังกี้ โพลิง กระต่ายน้อยคอยลัก โอเคครับชนะแล้วครับเอ้ยสนุกดี แนวนี้ เล่นได้เรื่อยๆ ไม่มีเบื่อ โอเคโอ้เสียงคลาสสิกมากเสียงดนตรี Ragnarok โอเคครับเปิดกล่องเฮ้ยทำดีนะผมว่าทำดีมากเลยเนี่ยอันนี้คือเล่นครั้งแรกก็ถือว่า ได้รับคำชมที่ดีนะครับสำหรับ ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบเล่นเกมแนวตั้งนะทุกคนนะแต่จริงๆมันสามารถตั้งค่าให้มันเป็นแนวนอนได้นะครับแต่มันจะรู้สึกว่าแปลกๆเพื่อนๆโอเคนะครับนี่อัปเกรดโพลิงก่อนน้องโพลิงสีชมพู อะไรเลือกคาร์ดเหรอโอเคนะครับจะมีคาร์ดโนวิดนะครับ ซอสแมน อ่ะอันนี้เราเอาหมีลงไปก่อน กดไป อันนี้มันสอนเราอีกแล้วเหรอ คาถาเวทมนต์ต่างๆเช่นลูกไฟจะทำให้เป้าหมายได้รับความเสียหายโดยตรงอ๋อ เราอย่างนี้เหรออุ้ย โอ้โหยังโกงเลย กระต่ายน้อยคอยรัก4ตัวนะครับ อันนี้เล่นง่ายนะเพื่อนๆผมว่าทุกคนน่าจะชอบเล่นนะครับเกมแนวประมาณนี้ เนี่ยนะครับแนวป้องกันฐาน ที่ทุกคนเล่นได้นะครับเปิดเพจด้วยนะยังไม่ใช่ชื่อเหรอต้องเป็น Bank Parin อยู่แล้วแหละครับชื่อนี้คลาสสิกที่สุด แต่มาเล่นผ่านอย่างนี้ได้ก็น่ากลัวอยู่นะกลัวอะไรหรอกลัวบอท <laughs> แต่ก็ไม่น่าจะมีหรอกครับเกมแนวนี้มันน่าจะแบบแข่งในเรื่องของตัว dashboard แหละนะครับแข่งขันติดอันดับอะแจกเงินอะไรแบบนี้นะไม่น่าจะแบบกิน gameplay หรือว่าได้น่าจะได้เงินยากครับ ในรูปแบบของตัวเกมอะที่เราเล่นอะต้องชิงranking นะครับที่1ถึง500หรือว่าอันดับ1ถึง100อะไรเงี้ย1ถึง10ได้มากกว่านะครับ อ่ะโอเคนะอันนี้เราก็ claim reward เลยนะครับ จะมีในเรื่องของตัวรางวัลที่เราได้ด้วยนะครับกุญแจเหมือนเดิมตัวนี้น่าจะกด skip ข้ามได้เนาะ กินพื้นที่มากเลย อุ้ยโซฮีว่ะ โอ้เราอะไรเนี่ยเราได้ ตัวที่ดีที่สุดบาโฟใช่ไหมเนี่ย <laughs> ไม่รู้เลย เคมเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้เราสามารถเล่นต่อได้นะทุกคนนะเดี๋ยวเราดูฟังก์ชันของเกมก่อนนะครับอันแรกอันตรงนี้ก็คือเป็นการเปิดแพ็คนะครับเปิด1ใช้80หรอเปิด10คือ 1,400 นะแล้วเพชรเราจะได้มาจากไหนวะ กดได้ไหม เพชรซื้อจากไหน <laughs> โอ้นี่ไงแพ็กเกจเพียงแค่ครั้งเดียว35 บาทโอ้ไม่ เริ่มแรกก็จะโดน burn เงินนะครับพรีเมียมนะครับ300 700โอ้โห ก็คือสิ่งที่เราเติมตอนนี้ก็มีแค่นี้เลยนะไม่มีอะไรเพิ่มเติมเลยนะครับคิตันอ๋ออันนี้ตัวของพรีเมียมเราจะได้ทุกวันนะ ทุกวันนะครับรวมทั้งหมดนะครับเราจ่ายไปเนี่ยได้มา 3,000 อันนี้ก็ถือโอเคนะ ต้อนรับแพ็คที่2นะครับแพ็คที่3มีทั้งหมด3แพ็ค ก็น่ากดให้หมดเลยนะจริงๆอ่ะ <laughs> นี่ก็น่าสุ่มนะครับคุณจะได้รับ1นะครับ1ไม้เมื่อเปิด1ครั้งอ๋อสะสม15ครั้งการันตีอย่างเงี้ยเหรอ เท่เท่เท่ โอเคนะครับนี่ก็จะเป็นการ์ดนะครับในการแบบ บวกค่าพลังนะเพื่อนๆ อันนี้เราก็เอาการ์ดไปใส่ได้นะครับใช้ อันนี้แทนอะไรดีอ่ะแทนกระต่ายน้อยคอยรักแล้วกัน อ้าว ค้างแล้วเหรอ เมื่อกี้เห็นมันค้างอันนี้เราสามารถอัปเกรดได้เหรออัปเกรดนะ เมื่อกี้ท่ามาแรงมากเลยนะมาละเพื่อนๆนะครับ success เรียบร้อยแล้วนะเมื่อกี้เหมือนมีค้างนิดนึงนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไม่ไปยุ่งหน้านั้นแล้วกันนะ โอเคนะครับเดี๋ยวเราลองเล่นต่อกันเลยนะเพื่อนๆนะตามตัวของ monster ที่เรามีอยู่นะครับเมื่อกี้ค้างเฉย นะเราไปดูกันก่อนน่าจะด่านนี้ด่านเดียวนะ gameplay ที่ให้ทุกคนดูนะครับบาโฟจัดไปนะครับ8เลย โอ้โหแล้วมันไปปล่อยเลนนั้นนะ โฮลิ่งช่วยหน่อย ผมว่าบาโฟก็เอาอยู่วะ เฮ้ยฝั่งนี้เอาไม่อยู่เลยวะ ผมไม่อยู่ ธนู เราต้องสะสมอันนี้นะเล่นสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้ โอ้ ตายแล้ว ตายแล้วเราตายแล้ว เอือ ส่งลิงไป สู้ได้ไหมเนี่ยใช้8ด้วย ธนู อันนี้เราต้องรอบ้างนะ มาแล้วว่าบาวโปนมาแล้วว่า ไม่จริง เราแต้มนี้มันคือแต้ม8ใช้มานา8เลยนะ อันนี้เราน่าจะแพ้ด่านแรกเลย <laughs> อย่างแรกเลยคือตัวละครเราไม่ได้จัดเซตมาดีครับ ที่เราแพ้นะแล้วเราก็ไม่ได้ สะสมตัวของ มานาไว้เล่นนะครับอันนี้น่าจะยอมแพ้ไป แตกเรียบร้อยนะครับ โอเคอันนี้ก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่าในการเริ่มต้นของเรา <laughs> แรงอัพ เฮ้ยอีกเกมเหรอวะเนี่ย อ๋อเราเจอกับผู้เล่นเลยเหรอ ผมว่าไม่น่าจะใช่แฮปปี้โยโย่ผู้เล่นอะไรล่ะ เราต้องใจเย็นนะ เราจะไปเสกตัวมั่วไม่ได้ หนี เอ้า แต่ผมชอบไปตัวผึ้งมากเลยอะ ผึ้งมันทำให้แบบว่าตัวละครมันเยอะดีเนาะ สู้ไม่ได้อีกแล้วเพื่อนๆ ผมมีการ์ดที่ไม่สามารถสู้ได้เพราะว่า การ์ดมัน กำไปหน่อยดูหมีอ๋อหมีมันเป็นตัวตีบ้าน มันตีบ้านโหด6 7 8มาละ เรามี2อยู่ เราไม่มี1เลยใช่ปะ เราจะสู้ไม่ไหว สะสมก่อนแล้วกัน เอาหมีไปก่อน 8โอเค น่าจะทันอยู่ไหม ไม่ทันเหรอเนี่ย ธนู ไปปล่อยไป ลิงมาแล้วลิงร้องจักจัก ทางนู้น1 2เราชนะปะ ชนะว่ะ โอเคนะครับเพื่อนๆอาจจะเงียบหน่อยนะครับใช้สมาธิเยอะ โอเคนะครับ เอ้ยสนุกสนุกถือว่าใช้ได้ถือว่าใช้ได้ อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัวของ Ragnarok Monster นะทุกคนนะก็มันจะมีในเรื่องของตัวกิลนะครับ แล้วก็มีอะไรให้เราได้ดีเยอะเลยนะสำหรับ ในเรื่องของเกมนี้นะครับสนุกดีสนุกดีผมว่าเราต้องไปจัดตัวให้มันดีหน่อยในเรื่องของตัวการ์ดนะก็ย้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับว่าตอนนี้เราเล่นเอาในเรื่องของตัวรางวัลไปก่อนนะเพื่อนๆนะเดี๋ยวตอนที่มันหาเงินได้เนี่ยเราค่อยมาดูกันเต็มที่นะครับประมาณนี้แล้วกันเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรก็ว่ากันไปบ๊ายบายจ้า